สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Wuthering Waves นะครับ ในคลิปนี้พามาชมเรื่องที่น่ารู้ก่อนเล่นเกม Wuthering Waves นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะเน้นไปที่ศัพท์ต่างๆภายในตัวเกมนะครับ ยังไงก็ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันนะครับ สำหรับใครที่สนใจเติมเกมนะครับ ก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองนะครับ เติมผ่านเว็บไซต์ ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมที่ใต้ description แล้วนะครับ โดยเกม Wuthering Waves เป็นผลงานเกม Action ARPG ผจญภัยบนโลกกว้างตัวใหม่ของ kuro game ตัวเกมจะเปิดให้เล่นเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ เรามาดูศัพท์เฉพาะในเกมกันนะครับ ว่ามีศัพท์อะไรบ้างที่เราควรรู้ก่อนเล่นเกม Wuthering Waves นะครับ อันแรกก็คือ Rover นะครับ Rover จะเป็นตัวละครที่ผู้เล่นจะได้บังคับนะครับ โดยในช่วงต้นเกมครับเราจะสามารถเลือกได้ระหว่างตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิง โดยตัวละคร Rover จะสูญเสียความทรงจำที่ได้ตื่นจากการหลับไหลนะครับ แล้วก็จะได้ออกเดินทางไปยังดินแดนอันกว้างใหญ่เพื่อพบเจอผู้คนแล้วก็สถานที่ใหม่ๆมากมายนะครับ รวมถึงได้ช่วยเหลือผู้คนในการฟื้นฟูอารยธรรมและต่อสู้กับศัตรูที่เกิดจากภัยพิบัติลาเมนด้วยนะครับ ลาเมนจะเป็นชื่อเรียกของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบนโลกแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นภัยพิบัติที่ทำลายอารยธรรมของมนุษยชาติจนหมดสิ้นไปเลยนะครับ ศัพท์ต่อมาก็คือ Solaris ทรี นะครับ Solaris ทรี เป็นดาวเคราะห์ดวงที่สามนับจากดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งโลกแห่งนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เนื่องจากว่าได้เกิดภัยพิบัติลึกลับที่ชื่อว่าลาเมนอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ ที่มันได้ทำลายอารยธรรมของมนุษยชาติจนล่มสลายไปหมดเลย และภายหลังจากการที่เกิดภัยพิบัติลาเมนนะครับ ก็ยังก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตและก็สัตว์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นบนโลก โดยมนุษย์ที่ยังคงเหลืออยู่บนโลกแห่งนี้จะต้องพยายามเอาชีวิตรอดในยุคแห่งการทำลายล้าง แล้วก็ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเหล่านั้นนะครับ ต่อมาศัพท์อันที่สามก็คือ Wavevern Phenomenon นะครับ อันนี้จะเป็นปรากฏการณ์ใหญ่ที่เกิดจากพลังแห่งความคร่ำครวญนะครับ ซึ่งมันก่อให้เกิดความผิดปกติบนโลก Solaris ทรี นะครับ อย่างเช่น Tacet Field Tacet Discord หรือว่าวัตถุลึกลับที่ชื่อว่า Textile นะครับ Tacet Field ก็คือสถานที่ที่มีท้องฟ้าและก็ท้องทะเลกลับหัวกันนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมาย Tacet Mark รูปกากบาทลึกลับอยู่บนพื้นด้วย เป็นพื้นที่ที่เชื่อมโลกกับสถานที่ลึกลับเอาไว้นะครับ แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นแหล่งกำเนิดของพวก Tacet Discord ด้วยนะครับ เจ้าตัว Tacet Discord ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นจาก Wavevern Phenomenon นะครับ เจ้าตัว Tacet Discord จะสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ตลอดเวลานะครับ รวมถึงที่ตัวของมันเนี่ยมี Tacet Core ที่สามารถรักษาความเสถียรแล้วก็วิวัฒนาการให้กับตัวของมันเองได้ด้วยนะครับ โดยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะมีความสามารถในการเลียนแบบรูปร่างแล้วก็พฤติกรรมของเหยื่อจากการที่มันเนี่ยได้กินเหยื่อเข้าไปนะครับ แล้วก็ Textile นะครับจะเป็นวัตถุลึกลับที่สามารถกักเก็บพลังงานได้นะครับ โดยเหล่านักวิทยาศาสตร์ที่ยังเหลือรอดอยู่ในโลกของ Solaris ทรี เนี่ยเขาได้ทำการศึกษาปรากฏการณ์ Wave Worn Phenomenon นะครับ แล้วก็ค้นพบว่าตัว Textile เนี่ยสามารถเก็บพลังงานที่หลงเหลืออยู่ได้นะครับ โดยพลังงานที่หลงเหลืออยู่เนี่ยนะครับในเกมเขาจะเรียกว่า Remnant นะครับ โดยนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิจัยและก็สังเคราะห์ Remnant เหล่านี้เพื่อพัฒนาเป็นอาวุธอันทรงพลังให้กับเหล่า Resonator เพื่อเอาไว้ใช้ต่อสู้กับ Tacet Discord นะครับ นอกจากนี้นะครับในปรากฏการณ์ Wave Worn Phenomenon เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงสสารและพลังงานเป็นคลื่นความถี่นะครับ ซึ่งเราจะเรียกคลื่นความถี่นั้นว่า reverberation นะครับ สำหรับคำว่า Resonator หรือว่าเหล่าผู้สะท้อนเสียงนะครับ Resonator เป็นชื่อเรียกบุคคลที่มีความสามารถในการสะท้อนกับวัตถุบางอย่าง แล้วก็สามารถปรับความถี่ภายในร่างกายได้นะครับ โดยบุคคลเหล่านี้จะมีความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า Force นะครับ ซึ่งสามารถแสดงออกผ่านทาง Tacet Mark บนร่างกายของ Resonator แต่ละคนได้ จำได้ไหมฮะว่า Tacet Mark จะเป็นรูปกากบาทลึกลับที่อยู่ที่ Tacet Field นะครับ แต่มนุษย์บางคนจะมี Tacet Mark อยู่ที่ตัวของเขาเองด้วยนะครับทำให้เขามีความสามารถและก็พลังลึกลับในการต่อสู้กับ Tacet Discord นะครับ โดยความสามารถของ Resonator แต่ละคนจะอ้างอิงตามประสบการณ์ในอดีตแล้วก็จิตใต้สำนึกของพวกเขานะครับ โดยเราที่เป็นโรเวอร์ครับจะออกไปผจญภัยกับเหล่า Resonator นะครับ และเราก็สามารถบังคับเหล่า Resonator ในการต่อสู้กับ Tacet Discord ได้ด้วยนะครับ แล้วถามว่า Resonator นั้นได้จากไหนก็คือกาชานั่นเองนะครับ โดยในตอนที่เราออกไปผจญภัยกับเหล่า Resonator นะครับ เมื่อเราสามารถเอาชนะ Tacet Discord แต่ละตัวได้นะครับ มันจะมีการปล่อยคลื่นพลังงานออกมานะครับ ซึ่งตัวเราเนี่ยสามารถไปกักเก็บได้แล้วก็เอามาใช้งานได้ ซึ่งเราจะเรียกว่า Echo นะครับ โดยเราสามารถกักเก็บพลังงาน Echo ได้นะครับ แล้วก็สามารถเรียกออกมาใช้งานได้ โดยการแปลงร่างหรือว่าเอาออกมาช่วยต่อสู้นะครับ ต่อมานะครับมาดูสถานที่สำคัญในช่วงต้นเกม Wuthering Waves กันนะครับ สถานที่แรกก็คือหวงหลงนะครับ เมืองนี้จะเป็นเมืองขนาดใหญ่แล้วก็จะมีเมืองแยกย่อยไปหกเมืองรอบๆนะครับ เขาจะมีการแบ่งห้าเมืองย่อยเนี่ยอยู่ในโซนชั้นในของเมืองหวงหลงนะครับ แล้วก็จะมีหนึ่งเมืองอยู่โซนชั้นนอกชื่อว่าจินโจนะครับ โดยเมืองจินโจจะอยู่บริเวณตอนเหนือของเมืองหวงหลงนะครับ แล้วก็รอบๆของเมืองจินโจเนี่ยจะโอบล้อมไปด้วยผืนน้ำทั้งสามด้านนะครับ แล้วก็มีภูเขาสูงด้วยนะครับ เมืองแห่งนี้จะมีสภาพอากาศที่ร้อนชื้นแล้วก็จะมีสี่ฤดูกาลนะครับ เมืองจินโจจะเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญที่เอาไว้ป้องกันการโจมตีจาก Tacet Discord นะครับ และอีกหนึ่งสถานที่ก็คือ Gorges of Spirit หรือว่าหุบเขาแห่งวิญญาณนะครับ เป็นหุบเขาที่อยู่บริเวณด้านบนของเมืองจินโจนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องและศัพท์น่ารู้ในเกม Wuthering Waves นะครับ ก่อนที่เกมจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ จะได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้กับเหล่าผู้เล่นเกมหรือว่าคนที่เสพเนื้อเรื่องในตัวเกมด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ